ชื่อบุญเรืองงามสง่าชื่อเล่นชื่อแม่หนูจ้ะ
แม่หนูเนาะแม่หนูแปลงนาข้าวของแม่หนูกี่ไร่ครับ
50 ไร่จ้ะ
50 ไร่ตรงนี้เขตอะไรครับ
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
อำเภอเมืองเนาะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในช่วงของการเริ่มต้น ปีนี้เริ่มต้นอะไรยังไงครับ
ก็ใช้ตัวเนี้ย
ใช้บราวน์
อ่า
50 ไร่ใช้ไปกี่ขวด
6 ขวดจ้ะ
6 ขวด
อ่า
ใช้มากี่วันแล้ว
7-8 วันแล้ว
7-8 วันแล้วนะครับสาเหตุที่ใช้เพราะอะไร
อ่า ก็ดูในโทรศัพท์แล้วก็เลยสั่งมา
อ๋อเห็นในโทรศัพท์
เออ
นะครับทำไมฮะเอามาช่วยอะไรทำไมเราไม่ได้เผาฟางเหรอ
ย่อยสลายอ่ะ
เราไม่ได้เผาฟางเหรอ
ไม่ได้เผา
อ๋อไม่ได้เผา
อ่า
ทำไมไม่ได้เผาอ่ะปีเนี้ย
ก็ฝนมันตกด้วยหวังตัวนี้ด้วย อืม
นะครับก็เลยเอามาลองซะเลย
อ่า
นะครับ7 วันที่ได้คืออะไรครับ
ก็ดีเนี่ยฟางเฟิงย่อยหมดคนทำที่ไม่บ่นเลย
ฟางเฟิงย่อยหมดเลยนะครับนิ่มเลยเนาะนะครับแล้วดินดีไหมครับ
อืม อืม อ่า ดินดี ดำเนี่ย
นะครับตอนนี้ก็7 วันละอีก 2-3 วันก็จะเริ่มทำการ
หวานและ
หว่านข้าวแล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
นะครับนี่คือความประทับใจเบื้องต้นของแม่หนูเนาะที่เอาบราวน์มาใช้
อ่า อ่า
นะครับระดับความพึงพอใจให้สักกี่เปอร์เซ็นต์ดี
อยากจะให้เต็มร้อยแหละเออเพราะพอใจอยู่แล้ว
พอใจอยู่แล้วเนาะ นะครับโอเคนะครับเราก็จะมาติดตามดูว่าแปลงนาข้าวแปลงนี้50
เออ อ่า
ไร่ของแม่หนูจะดีกว่าเดิมไหมนะครับรอบนี้หว่านข้าวอะไรครับ
อ่า MG จ้ะ
ข้าว MG แล้วรอบที่แล้วอ่ะ
MG เหมือนกัน
MG เหมือนกันนะครับมาดูกันนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่แต่ที่แน่ตอนนี้ดินดีขึ้นฟางเปื่อยยุ่ยนะครับพึงพอใจเรียบร้อยแล้วขอบคุณแม่หนูมากที่แชร์ประสบการณ์ให้พวก
อ่า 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 อ่า
เราฟังนะครับผม